หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับ KAIDO HYBRID และนี่คือช่อง Artornative กับเกม Onepiece bountyrush นั่นเองนะครับผมนี่มีแบบเปิดตัวกันบ้างนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ครับผมมีคนขอเข้ามานะบอกว่าพี่ต้อ KAIDO HYBRID ยุคนี้เออทำไมมันเล่นยากขึ้นจังเลยพี่มันแบบเล่นยังไงดีนะครับผมคืออย่างนี้ KAIDO HYBRID ในยุคก่อนเนี่ยมันตัดเลือดง่ายนะครับผมแล้วก็ตัวกันฐานะมันน้อยนะฮะมันก็สามารถที่จะเออเขาเรียกว่าเอาตัวรอดออกมาได้แต่ยุคนี้แม่เป็นนิกะนิกะกันฐานะด้วยนะครับผมในช่วงเลือดเยอะเนี่ย ก็ทำให้ KAIDO HYBRID เขาก็ดู drop ลงไปเยอะนะครับผมสายวิ่งที่มีประโยชน์ตอนนี้จะเป็นคิสลอเป็นส่วนใหญ่นะอืมจะดีกว่าเพราะมีสี่ skill KAIDO HYBRID นะครับผมมีข้อดีแต่เอ่อข้อดีของเขาเนี่ยคือการ warp นั่นเองนะครับผมแต่การ warp ไปเจอนิกะมันก็รับมือยากไงดังนั้นความเสื่อมนี้ความนิยมมันก็ลดลงนะครับผมผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องกลับมาเล่นง่ายกว่านี้นะมันก็เล่นยากตามยุคตามสมัยนั่นแหละมันต้องมีสายโล่ที่สามารถรับมือได้นะแต่ทีนี้นะครับผมคลิปนี้ผมก็จะเล่นในลักษณะที่ว่าสร้างความปั่นป่วนมากกว่านะครับผมคือ KAIDO HYBRID ตัวเนี้ยมันจะเป็นต้องดึงศัตรูออกมานะครับผมทำให้เพื่อนนะครับผมธงไกลๆเล่นง่ายขึ้นและเรานะครับผมสามารถ warp ได้ดังนั้นเนี่ยไอการ warp ไป warp มาของเราเนี่ยมันสร้างความวิบัติให้กับศัตรูได้นึกออกปะอืมดังนั้นผมไม่ได้คาดหวังว่าผม warp ไปจะต้องได้ธงเว้ยแต่ผม warp ไปศัตรูจะต้องหันมาสนใจในตัวผมแค่นั้นเองนะครับผมต้องเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์โอ้โหไว้ใจผมได้ <laughs> นะครับโอเคเล่นประมาณนี้ผมเชื่อว่าพูดแบบนี้คุณจะเห็นภาพเว้ยแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูว่าเล่นไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูค่า sub นะ เราอยู่กับ sub ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเล่นดูเลขคู่แชงนะพุตตันด้วยนะโอเคครับไปพบกันเลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเพชร Onepiecebountyrush ราคาถูกนะครับผมก็ไปร้าน ดี ซี Shop กันได้นะครับผมลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะแต่คุณต้องทักไปหาเฟซวัยรุ่นดูไบนะครับผมก็บอกว่ามาจากช่อง Artornative นะครับผมทุกแพ็คนะครับผมนะราคาถูกกว่าในเกม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างนี้เงินก็เหลือดิก็สามารถไปเติมกันได้นะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะโอเคนะผมเราอยู่ไคโดวิ่งนะครับผมดันนี้มันไม่เหมาะเลยนะไคโดวิ่ง ทำไมเราเจอด่านแบบนี้รบทมินไม่ไงอาวับได้อย่างนั้นหรือแห่ไปทีน้องโอ้โห โดนคามินาริเออโรเจอร์แม่งอ้ายังดีครับโดนโรเจอร์ก็ยังดีกว่าโดนไอ้หมัดคิราชาวะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณโรเจอร์จริงๆอืมโอเคถอยมาก่อนนะ ดึงเลยดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จเออเอ้ยทำไมเขาแตกหมดเลยอ่ะมันโปรปะเนี่ย <laughs> เหมือนโปรเลยพี่ไม่ใช่โปรหรอกนะครับผมเขาเก่งไงโอ้โหโดนกระแทกหน้าเลยนะครับผมแดมพังไอ้พวกนี้อือรบมาระวังอ้าวนิกะนะครับผมตอนมันยกพื้นโดนไปก่อนถึงแม้มันจะฆ่าไม่ได้แต่ก็เรียกว่าสร้างความปั่นป่วนเห็นไหมครับยืนยืนค้ำไว้ฮะยืนค้ำไว้ฮะไคโดยืนค้ำไว้ฮะมันก็ไม่กล้าไปไหนนะครับผม <laughs> ใช่เหรอตรงบนโดนมันนะโอเคครับรบมา อืมเดินขึ้นไป อะไรเนี่ยโอ้ตัวนี้ก็นิกะเหมือนกันนะครับผมมันมาบุกธงสองเราอืมสองเราไงล่ะแห่ไปที <laughs> สบายดีป่ะพี่สบายดีป่ะไอ้นิกะอืมแต่มาชนะข้าอย่างนั้นหรือรบมานะจ๊ะอืมข้าแม่งเลยยกพื้นเพื่อนี่พื้นแตกหมดโอเคอุ้ยฝั่งเราได้เปรียบมากเลยครับนี่ถ้าเราธงนำแบบนี้นะผมเล่นง่ายนะก็โคซัดเซ สี่หมื่นเนอะเออเออดึงทมินหลบออกมาไม่ต้องได้ธงก็ได้ปะผมเขาเรียกว่าหยอกเย้าหยอกเย้าพญายมอย่ามาอย่ามาทางนี้อืมนะผมช่วยแฉงก่อนช่วยแฉงก่อนอืมระวังระวังโซโลมจะเอาเรานะผมเห็นไหมดึงศัตรูออกมาเป็นหน้าที่ของเราฮะ เห็นไหมดีปะล่ะโคตรเดนนี่ไงแห่แม่งเลยขอโทษนามินะผมนามิจะช็อตให้เรานะขออภัย โอเค ให้นามิรับมือไปนะดูดิดูดิเขาตามเรามาเฮ้ยเขาตามเรามาเว้ยเห็นปะดูดิมันผมดึงโซโลออกมาได้อะแล้วนี่คือนี่คือวิธีการนะหลบทมินโดยการวาร์ปมาเลยอืมอ่าเห็นไหมก็ดึงศัตรูอีกหนึ่งตัวนะครับผมไม่ให้เขาไปไหนอืมโอเค ไม่แชงมันเถื่อนนังวะจิ้มแตกหมดเลยไงเนี่ยโอเคลงมาก่อนนะอืมโหแชงเราเถื่อนมากนะครับผม โอเคตอนนี้ธงนำเยอะธงนำเยอะแห่ไปทีหนึ่งนี่ไงเราตัดเลือดนะจ๊ะอืมกดตกใจอะไร เฮ้ยดึงดึงไคโดโซโลโซโลไคโดชื่อแม่งคล้ายกันเฮ้ยมันมันไปไหนอะอ๋อมันไปนู่นนะผมโชคดีโอเคสวยระวังนี่เกลือนะระวังนี่เกลือโคซัสเซวับมา เนี่ยผมเป็นการดึงศัตรูศัตรูตายรัวๆเลยนะ ศัตรูตายรัวๆหลบทำไม นี่ไงไม่แบกหรอกแต่บอกเลยว่าป่วน <laughs> แล้วก็อุ้ยโดนราชาวานอนนะจ๊ะโอเคจบไปครับสำหรับแมตช์แรกนะก็เล่นแนวป่วนประมาณนี้ก็ได้นะอืมโอเคครับเดี๋ยวพบแมตช์ที่สองกันแล้ว แล้วครับตอนสุดท้ายนะครับผมอยู่กับไคโดวิ่งนั่นเองนะจ๊ะก็สำหรับใครที่ติดตามถึงตรงนี้นะครับผมฝากกด Subscriber ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะอืมนั่นแหละนะครับผมโอเคสวยงามครับผมแห่ไปทีนึงสวยเลยนะจ๊ะขอบใจมากนิกะแกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะครับผมนะอืมโอเคแต่แกจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับมาเฮ้ยธงอยู่นี่ไอ้บ้าดื้อ โอ้ยนิกะสายบวกไม่นะโอ้สวยแล้วไงผมต้องมานั่งกันธงโอ้ดูดูวิ่งเร็ววิ่งเร็วด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตแหลกเฮ้ยเน็ตใครแหลกวะอืมดูดิผมต้องมานั่งกันธงไอ้นิกะไอ้บ้ากันธงก็ได้ปะน่ะอืมแห่ไปทีหนึ่งนะผมโอ้โหผมต้องกันธงเลยอ่ะเพื่อนๆไอ้นิกะฝั่งเรามันบ้าบวกนะครับผม โคซัตเซ warp มาก่อนนะอืม ด่านนี้ผมชอบนะเพราะว่าเราสามารถ warp ได้นะครับผมแล้วก็มันเป็นวงกลมนั่นเองนะอืมโอ้นิกะดูดิอ๋ออยากเปลี่ยนไปเล่นซันจิได้แล้วจะรู้ครับผมโอ้โหต้องมานั่งกันธงดูดิอืมหลบออกมา แล้วก็แห่ไปทีนึงนี่ไงเอานะสมน้าไอ้ซันจิ <laughs> สมน้าอยากเปลี่ยนตัวไงอยากเปลี่ยนสี เออเห็นเขา in trend in trend กับโซโลโคซัตเซ โอ้โหสี่หมื่นบิ๊กมัมนอนลงตายเลยนะครับหลบทมินเอาอะไรวะหลบไม่ได้อะไรเนี้ยมันแหลกอะไรหรือเปล่านะครับผมมันหลบไม่ได้โอ้โหโดนหมัดราชาวานอนเยี่ยวแตกไปเลยนะอืมระวังระวังเยอะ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 เฮ้ยเยอะเยอะถอยก่อนถอยก่อนอืมเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะอย่าลุมเด้ตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้วผมจะแตกแล้วอ่ะอืมนะครับผมพลิ้วนิดนึงพลิ้วนิดนึงแล้วก็แห่ไปทีนึงเออโอเคเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วเว้ยโคซัตเซนี่ไงแล้วก็ดึงครับผมดึงไว้อยู่นะดึงไว้อยู่นะตามตายสายวิ่งนะครับผม ต้องกลับมาเด้งเลือดกันโอเคฝั่งเราได้เปรียบนะถ้าธงนำนี่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับผมสำหรับไคโดถ้าธงตามมีปัญหา เอ้ยอย่านะอย่านะเอ้ยกันตายได้ไงวะโอ้โหโดนโคตรแรงโดนโคตรแรงเลยนี่กัดตัวนี้นะโอเคกันใหม่นะอืมมาเลยตรงนั้นจะโดนนะผมแฉงไหวปะวะอืมแห่ไปทีไม่ได้นะผมแหมไม่โดนนะผมจะช่วยเพื่อนหวังดีไงหวังดีนี่อืมเออเคาน์เตอร์สวยเดี๋ยวเราจะโคซัตเซไปตรงนู้นนะโคซัตเซแร็กนาร็อกมาแล้วอืมโอเคดอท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 เลยดอทเลยอ้าวเฮ้ยมันดอทไม่ติดอ่ะเป็นไรอะปุ่มโม touch screen เพื่อน อะไรเนี่ย <laughs> โทษโทษโทรศัพท์นะเมื่อกี้ผมกดอะไรจริงนะมันมันไม่มันไม่ดอทออกมานะมัน delay นิดนึงโอเคครับก็จบไปนะสำหรับเรื่องราวของไคโดวิ่งนะครับทำให้แล้วนะก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัว ลาไปพักร้อนก่อนนะครับผมสวัสดีครับ